ย่างร้อนๆ ลุกเลย
เอาล็อกซ้ำ
ตอนนั้นหลับ
กินข้าวฮะ
ลุกมาด้วยกินบ่
มันต้องกินละ
พี่สมหวังปลูกหน่อยพี่สมหวังเป็นยังไงบ้าง
โอ้
เด็กๆกินข้าวก่อน เขาปลูกมาแบบ
ฮะ ลูก
ไกล
ลุกเลยลูกมาปิ้งไก่เร็วพ่อการไปกินข้าวเร็ว
ลงก่อน
แล้วเดินทางเร็ว เร็วตุ้งตุ้งถึง มาแล้วครับ ลงมาแล้วครับอีออนซอน ออนซอนน้อยมาแล้วครับ <coughs> เร็วลูกเร็ว ข้าวแล้วลูก พักเติมพลังครับมันเคลื่อนสอดเตียง เตยล่า มาแล้วครับลูกสาวลงมาแล้วครับ เร็ว เอ๊บเอ๊บเอ๊บคนเก่งว่ะ เร็ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  เอาเงินฝากพ่อไว้ ให้มันขึ้นให้ลูก เร็วมาลงมาลูก มาแล้วครับลูกสาวสองคนมาแล้ว กินไก่ย่างนะพ่อการว่า ปึ๊บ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 ไปล้างหนังหน่อยพ่อลูกคนสวยพ่อกินไก่ย่างกันยังนอนเนาะ เนี่ย
ข้างในมีแกงเก็บของไหม
การว่า ยังท่านดับโลกครับ วันนี้ลูกสาวมา ลงมากินข้าวเติมพลัง เติมพลังก่อน นี่ นี่ละ โอ้ย เติมพลังก่อนครับก่อนเดินทาง เพชรบูรณ์ครับ เดินเลยเดินสายแล้วครับ <coughs> นี่ครับ ไก่ย่าง
ตำปูม้าเหรอ ตำปูม้า
เป็นนะไป
ตำกุ้งสดตำปูม้าเอาอะไร
คุณไม่ไปจอดถ่ายไปซะนี่อยู่ด้วยกันไหม
เอาเป็นเก็บรู้สึก
นี่ครับ
อะไรอีก
ถึงแล้วครับ
น้ำสบาย
เติมพลังแล้วก็สิไปเพชรบูรณ์ต่อครับแต่ว่าบ่ได้ขึ้นเขานำพ่อการครับมื้อนี้ อ้อมครับอ้อมไปจังภักดีชุมพล
แม่
ครับ โอ้ นี่สลึมสลือ
ตื่นไปเลย
ยังละเมออยู่ตอนนี้
ละเมออยู่บ่
<coughs> ยังละเมออยู่
กินตำหงแล้วมันจะตื่นเหรอ
ละเมออยู่สิ
ละเมอ สลึมสลือ
จะไปเที่ยวอะไรนะ
ไม่เอาครับไม่เอา
เที่ยวสั่นนะ
หนาว ผาซ่อนแก้ว ไปวันนี้แล้วไปพรุ่งนี้ วันนี้ใช่ไหมถ้าไปวันนี้ก็ไปวันนี้บ่าย โอเคไหม
นอนบอ
ตอนนี้ยังไม่โอเค
ตอนที่ยังไม่โอเค
เอาหลาบก่อน
เออ
เอาหลาบ
เอาหลังไม่เป็นไรหรอก
แล้วแต่บ่
เนาะ
เนี่ย
ตกไม่
ต้นสาย
ลาบหมูเนาะเอาลาบหมูเนาะ
ครับลาบหมูเหรอ ฮะเงา เด้อ เสื้อแขนยาวพอ
คือว่าใจผมจะออกมาใจ
หนาวพอนะครับ <coughs> โอ้ย บ่ได้เศร้ากับบ่ได้เศร้าจักเที่ย ตื่นสมอกมื้อเช้าก็เก็บของใส่รวบจนแล้ว แต่ว่าก็ได้นอนอยู่ได้นอนอยู่ครับบ่ได้นอนแย่เลย อืม เสียแนวได้มาบ่เนาะบัดนี้ <coughs> เสียแนวเพิ่นได้มาบ่เนาะบัดนี้ ดูก่อนดูก่อน อืม เอาละครับ <coughs> รถก็หกหก นี่ก็ตัวนี้แหละครับ นะ เอาผ้าห่มอีเนาบ่กัน <laughs> เติมพลังแล้วก็เดินทางต่อ
ที่ทำแกงเห็ดเพาะ
บุ้ย มันบ่เฒ่าที่ปานนี้เฮ็ดพอ หึ
ตั้งหลายอ่ะ ตั้งที่หนู
อืม
แจกอาวุธ
เอาละครับ ฮอดหนองเรือฟ้าหนองเรือแล้วสิเข้าชุมแพแล้วครับบัดนี้ พักกินข้าว ร้านหน่อยไก่ย่างโอ้น่ากินของเพิ่นอยู่ครับนี่ สดๆเลยโอ้โฮ ครับ มื้ออื่นพ้อกันเด้อครับอยู่เพชรบูรณ์ มื้ออื่นครับ วันนี้ไป ค้างแรมก่อน
ก็รู้แค่สื่อของเขา หน้าทำเหมือนสื่อรถ ก็น่า
เราไม่อยากไป เราไม่อยากไปวงสอง
อืม
ตรงไปนี้พอว่าเห็น งานชัวร์เลย
โอ้เมื่อคืนเพิ่นย่างสากหน้าสากหลังนี่ดีเด้เออนั่งอยู่กับพ่อใหญ่ยาวกับปั่นพ่อมอดเมื่อคืน
ว่า
หัวเอิกหัวเอิ้นไปอยู่ที่เราก็ได้ ครับ เสียงก็บ่ทันมาอยู่
พักได้บ่มันพักได้บ่
ฮะ
มันพักได้บ่
อยู่ใกล้ได้บ่